สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องไหมไหม channel จ้ามื้อนี้ มื้อนี้เข้ามากันหลายคนจ้า กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าจ้ากับป่าเก่าเนี่ยจ้าดงตะเขียวข้างหมู่บ้านเฮา อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษคือเก่าจ้า เพิ่งย่างเข้ามาก็มาพ้อ เห็ดเห็ดไข่จ้า ไข่ดอกแรก ของเฮาในเช้ามื้อนี้ เดี๋ยวสิท้ายพี่น้องเบิ่ง นำไปรุ่นละกะไปติดตามนำกันจ้ามาพ้อแล้วเห็ดไข่ดอกงามงาม คุณน่ะ โอ้ยค่ะ โอ้ย ยังบ่เบิดยังบ่เบิดจ้านี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง งามงามเลย คุณน่ะ ปาด ได้ปนนะจ้าได้ปนแล้ว งาม มาพ้อเห็ดไข่อีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่จูมอีกจูมหนึ่ง โอ้ งามงาม จ้าพี่น้องพระเจ้าเคลียร์เห็ดกอ จนแตกเปิดแม่เรามาเคลียร์ไว้ ใส่ โอ้ จนบานแล้ว อืม ดอกหนึ่ง เห็นสองดอกจ้า พี่น้องมาพ้อเห็ดไตไก่พุ่นน่ะ เกิดอันนั้นกันอยู่นี่ ปาดจักดอกนี่เอ้าได้บ่นี่ มันเท่าบ่ดอกบ่ โอ้ย มันน่ะ ยังบ่ทันเท่าจ้า โอ้ยเห่าเดียว งาม ปาดแม่เอามาเคลียร์เห็ดกอไว้ดอกหนึ่ง งามแท้คุณน่ะ โอ้ยดอกเดียว เห็นอีกสองดอกฟังทั้งนี้จ้าเห็ดไตไก่ โอ้ย ดอกนี้ก็งามจ้าโอ้ยขา คุณน่ะ วาด งาม พี่น้องมาพ้อเห็ดไข่ คุณน่ะ สี่ดอกอยู่น้ำกัน โอ้ย โอ้ยเห็ดไข่เขียวงามๆเลยพี่น้องคุณนะ โอ้ งามคัก อ้อหมูเห็ดไข่อีกแล้วจ้าคุณนะ นี่พี่น้องฟังทางนี้ก็มี เห็ดไข่อีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง โอ้ยดอกใหญ่ ยังบุกิน ดอกเพิ่น เห็นอีกแล้วจ้า โอ้ยขา จุ่มหนึ่ง อ้าพี่น้องพี่นะเห็ดไข่ดอกนี่แห้งไง คุณ โอ้ยงามงาม คุณแม่แล้วเห็นมาอีกใส่ สะอ่อนเห็ดไข่เห็ดไข่กำลังออกลาย โอ้ จนจะเท่าแล้วเมื่อวานก็คือพอเห็น โอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ ผมนี่ก็งามจ้าโอ้ แม่แล้วว่าแล้วพ่อเห็ดกอไปสองดอกจ้า ใส่ เอาคืองามแท้
เฮ็ดหน้าแหล่
เห็ดดาแหล่จริง
เออนี่แหละเขาเอิ้นเฮ็ดหน้าแหล่
จุ่มเห็ดไข่จ้าพี่น้องงามงามนะขาแบบยาวๆเลย โอ้ยพี่น้องคนนะ เห็ดไข่งามๆ โอ้ยดอกนี่เท่า เท่าทิ่ม โอ้ย
บ่ได้หรอก เฒ่าแล้ว
ดอกน้อยๆสองดอก ได้บ่โอ้ยเท่าแล้วจะได้ดิดอกว่าไงเนาะ
เออ
ไปสองดอกดอกนั่นเท่าดอกเห็ดไข่อยู่นี่จ้าสามดอกงามงาม โอ้ยดอกที่สามคือน้อยนะ
อืม
เห็ดไข่ ดอกจูม ดอกน้อยสามสี่ดอกเลย จูมเห็ดไข่งามๆ นี่พี่น้องเห็ดไข่อีกดอกหนึ่ง เกือบบ่เห็น โอ้ยงาม เห็ดกอแดงดอกหนึ่งจ้ะโอ้ย แม่แล้วเห็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะ จะดอกลายบ่ โอ้ดอกหนึ่งคืองามแท้ งาม พี่น้องพ่อเห็ดหน้าแหล่อีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง งามอีกแล้วงามอีกแล้วจ้าคนน่ะโอ้ย ป้าดเห็ดดินขาวเห็ดดินขาวออกใหม่
บ่
เห็ดดินขาวโอ้ย บางนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ ความขึ้นใหม่ เอาตอนนี้มันขึ้นลาแล้วบ่ยาย กินได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ มันเป็นน้อยเดียว
โอ้ยดอกนี่ก็งาม ดอกนี้เท่าแล้วมันโอ้ย แม่มันเสียดายปะ ดอกบักใหญ่นั่นขึ้นลาแล้วจ้าโอ้ย
ทำไมมันเป็นขึ้น
อะไร ดอกนี้ก็งาม โอ้ยเห็ดดินขาว
น้อยคือจะเก็บ เก็บข้าว
โอ้ย เห็ดกอแดงเห็ดกองามงามพุ่นน่ะโอ้ยมันความขึ้นใหม่
ก็
อืม นั่นน่ะ ปาด
ไม่ดอกหน่อย
มีแต่ดอกงามๆดอกขอแกง
ไม่ใช่ละค่ะ ไม่ดอกหน่อย
ว้าย ว้าย โอ้ยมื้อนี้ก็มากันหลายคน
อู้นี่น้อยกูเวอร์อยู่
<laughs>
กูเวอร์กูเห็นเลยว่า
อืม
กูไม่อยากกัดกู จะร้อยบ่
อืม
โอ้ยเถ่าตัว นี่บาทเดียว
อืมข้าวทิ่ม เพิ่นน่ะโอ้ยเห็ดก่อ
อันนี้มันเป็น
มากันหลายคนจ้ามื้อนี้
น้อยน่ากินแบบ ไหนกันเนี่ย
มากันห้าหกคนอยู่
เอาไปกันที่แบบมีเดียวก็ดีกับบ้าน หวานกูพ่อพ่อเห็นลูกกูที่
นกยุงเห็ดผึ่งชาติจ้า เก็บเลยจ้าคุณน่ะ งาม
เป็นก็บ่ได้เก็บง่ายหรอก
ไก่น้อย เห็ดไข่อยู่นี่ดอกหนึ่งงามงาม คุณน่ะ จุ่มงามๆกลับละจ้าพี่น้องคุณน่ะ มื้อนี่มากันหลายคน ว่าเฮ็ดไข่ออกหลาย พากันมาออกมาหลายคนเลยมื้อนี้บัด จ้าพี่น้องเบิ่งสรุปผลงานโอ้ยยายแล้วมันเห็ดข้าวจีจ้า
กล่องกันอยู่หั่น ดูไก่ อืมเห็ดเกากี้
อืม อืม
สิไปนอนกล่องกันอยู่คือในวิทยุข่าวนี่แหละ
มากันหลายคน โอ้ยหมานกันทุกคนอยู่น่ะ
เอาทิ่มบ่เดี๋ยวกันมกจะทิ่มขึ้นไปไหน
อืมน่ะ ไปเบิ่งยายของเจ้า
เฮ้ยพี่
อืม ปาด
กินได้บ่บุนี่
อันนี้ อันนี้ดอกง่ายๆนี่บ่รู้ว่าเห็ดอีหยังจ้าพี่น้อง
เขาบอกเห็ดเขาจีน
อืม อืม
อันนี้เฮ็ดเกียร์เป็นบ่นี่
ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไหมไหม Channel นี้นะจ้า เมื่อนี้ลาไปก่อนจ้าสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ำจ้ำ นั่นเลี้ยงเลี้ยง โอ้ห่างใส่ วางเสาเพราะอะไรลูกใส่